สวัสดีครับนาวาร่า4ประตูเข้าใหม่สีขาวนะครับ ตัว Calibre ด้วยนะครับ หาโคตรยากนานๆมีให้เห็นทีนะครับ ครั้งก่อนมานะครับ ราคาอยู่กัน4 499,000ปี 19 มาปุ๊บไปปั๊บเลย รอบนี้เหมือนกันนะครับ ตัวเดียวกันเลยนะครับ ปี 19 เหมือนกัน ราคาแค่ 479,000ผ่อนอยู่ 8,500 บาทนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษก็มีให้ของแถมก็มีครบ โปรคุ้มๆนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้รุ่น rare item เลยนะครับ ผมบอกเลยว่ารุ่น rare item เลยสีขาวด้วยสภาพกริบกล้องรอบคัน ออปชั่นครบๆไม่ควรพลาดคันนี้นะครับ และไมล์แค่หลักหมื่นนะครับ ไมล์หลักหมื่นไมล์น้อยกว่าคันก่อนด้วยนะครับ คันนี้ใครเห็นแล้วอยากหากระบะ 4 ประตูออโต้ไว้ใช้ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ สวยคุ้มค่าน่าใช้ราคาถูกนะครับ ติดต่อหาเป้ได้นะครับ 0947894848 นะครับ มา เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเป้พามาดูนะครับ รถเพิ่งเข้าสภาพเนี่ยบอกเลยว่าแรกรับเลยเพิ่งเข้ามาสดๆเลยลงเทรลเลอร์มาเรียบร้อยนะครับ ไปซื้อมาแล้วไปตรวจมาแล้วเกรด A นะครับ ซื้อได้ ซื้อได้นะ ราคาดีด้วยนะครับ 479,000ผ่อนอยู่ 8,500 บาทนะครับ 7 ปี 84 งวดนะครับ หรือ 4 ปีก็ได้ ดอกเบี้ยอยู่ 2 บาทกว่านะครับ 2.79 เท่านั้นนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้นะครับ ทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดเลยนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดวิ่งไปเซ็นถึงหน้าบ้าน เตรียมเอกสารไว้ก็พอนะครับพนักงานบริษัทข้าราชการต่างๆทำงานโรงงานนะครับรายได้ 18,000 19,000ขึ้นไปออกได้ครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ออกได้อนุมัติง่าย อนุมัติไวนะครับ หรือไม่ถึงก็ได้นะครับ 15,000 16,000แต่ขอมีดาวน์สู้ได้เหมือนกันนะครับ บอกเลยว่าเป้คัดมาให้แล้วรถสวยสภาพเกรด A นะครับ เป้เป็นช่างนะครับ รับตรวจรถอยู่แล้วด้วยนะครับ เป้เป็นช่างนะ รับตรวจรถรับดูรถนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพเป้ตรวจสอบให้หมดแล้วทั้งหมดคันนี้สภาพเดิมๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ รายละเอียดมีอะไรบ้างนะ ผมบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงคุ้มค่าออปชั่นครบๆนะครับ ไฟหน้าต่างๆนะตัวเนี้ย ตัว 2.5 EL ปี 19 นะครับ ได้ไฟหน้าจะเป็นแบบ projector lens นะครับ มีไฟ daytime ขณะสตาร์ทให้ครบนะครับ สวยเดิมงามๆไม่แตกไม่ร้าวของเดิมแท้จากศูนย์นะครับ เดิมแท้จากศูนย์ ฝากระโปรงสีสันผิวพรรณรถสภาพเดิมสีขาวกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับโลโก้นิสสันตรงกลางทะเบียน 5109 ไฟตัดหมอกซ้ายขวาอยู่ครบๆนะครับแม็กแท้เดิมโรงงานขอบ 18 นะครับยางนะครับปี 21 นะแม็กเป็นสี two-tone เห็นไหมครับแม็กสี two-tone แบบนี้ขอบ 18 นะครับยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ยางประมาณ 20,000 เปลี่ยนมาแล้วครบๆนะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับสภาพสวยสภาพเดิมเลยนะครับ กระจกมองข้างต่างๆนะครับกระจกมองข้างได้เป็นกระจกมองข้างแบบปรับพับไฟฟ้า และก็มีกล้องนะครับ เป็นกล้องมุมอับสายตานะครับ นี่ตรงนี้มีให้พร้อมจอด้านใน เดี๋ยวพาไปดูด้านในด้วยนะครับ บอกเลยดูให้จบนะครับ เพราะบอกเลยว่าออปชั่นให้มาคุ้มค่าจริงๆนะครับ หากระบะ4ประตูผมบอกเลยว่าต้องนาวาร่าคันนี้เท่านั้นนะครับ และบอกเลยนะว่าวันนี้ลงคลิปไปนะครับพรุ่งนี้อาจจะติดจองเลยนะครับ รีบถ่ายให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่ทันนะครับ เพราะลูกค้าหลายคนตามหาอยู่สเปคนี้รุ่นนี้ มาดูกันต่อนะครับ ซ้ายเดิมขวาเดิมนะครับโปร่งซุ้มล้อสภาพเดิมๆนะครับนี่สันคมชัดเจนแบบนี้นะสันคมชัดเจนแบบนี้นะครับ แม็กเดิมไม่เคยขึ้นบ่าสภาพกริปนะครับยางก็ปีใหม่แล้วก็รถสภาพกริปเลยแบบนี้นะครับบันไดข้างบันไดเหยียบจะเป็นตัวสีดำด้านเห็นไหมแล้วก็ขึ้นด้วยคำว่า 2.5 DDTI VGS Turbo กระจกมองข้างเนี่ยได้เป็นปรับพับไฟฟ้านะครับปรับพับไฟฟ้ากระจกด้านหน้านะของเดิมนะครับนิสสันนี่ครับของเดิมนิสสันเห็นไหมครับสภาพเดิมภาษีพรบเป้ต่อให้แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับต่อให้แล้วนะครับ คันนี้นะครับรถทุกคันจะไม่มีประกันเนาะไม่มีประกันเขาจะถอดหมดเลยเขาจะเรียกว่าเขาจะถอดออกไปหมดนะเขาก็คือยกเลิกครับว่าง่ายยกเลิกประกันก่อนมาขายนะครับก็ลูกค้าซื้อได้นะครับประกันนะครับ และดูนะ กระจกเดิมฟิล์มติดมาครบนะครับ ฟิล์มติดมาครบนะโครงราคาสภาพเดิมไม่แตกไม่ร้าวเลยสภาพกริปเสากัดเสาตั้งแบบนี้นะครับปุ่มนะครับตัวหูจับเป็นโครเมียมไม่พอนะครับนี่ปุ่มสมัยที่นะครับมีให้แล้วนะครับเอาไว้ปลดล็อกรถนะกรณีที่นะครับรถ กุญแจอยู่นอกรถเนาะกดล็อกได้เลย แต่ถ้ากุญแจอยู่รถมันจะล็อกแบบเมื่อกี้เห็นไหมครับนี่กุญแจอยู่รถมันล็อกไม่ได้นี่คือระบบ safety ของนิสสันนะครับดีมากแบบนี้นะครับโครงสร้างนะดูสีสันมีพันเห็นไหมเดิมๆนะครับนี่ตะเข็บ โครงสร้างสภาพเดิม นะครับโครงสร้างสภาพเดิมนะครับสภาพสวยสภาพเดิมนี้ตะเข็บเป็นอาร์ครอยต่อโครงสร้างเดิมๆนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ ข้อดีคืออะไรครับไม่อมซับความร้อนนั่งหน้านั่งง่ายสบายนุ่มก้นนะครับนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนจอนะจะได้เป็นจอแบบ10นิ้วมีจอมีกล้องให้ครบเครื่องเสียงมีกระหึ่มเลยนะครับและแอร์เย็นฉ่ำมากนะครับแอร์แบ็กซ้ายขวาเนาะนี่ครับแอร์เย็นฉ่ำปรับได้ตามระดับเลยนะครับที่วางแก้วน้ำก็มีให้ครบแบบนี้นะครับ เอกสารนะครับนี่อยู่ครบ book service มีครบนะครับสำเนารถมีให้เลยนะครับนี่เห็นไหมรถคันนี้163แรงม้านะครับแรงม้าเยอะที่สุดนะครับออปชั่นเยอะสุดมาจากรถมาจากนะครับบางกอก มิตซูบิชิ แคปิตอลอ้าวรถหน่วยงานนะครับไม่ใช่รถบ้านรถหน่วยงานดีเลยแบบนี้ประวัติศูนย์แน่นอนนะครับประวัติศูนย์นะครับ หน้า18ว่างเปล่าไม่มีอะไรแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยมีการเปลี่ยนมืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับสวยงามเลยนะครับ book warranty ก็อยู่ครบๆนะครับนี่สมุดรับประกันโอเคอยู่ครบเลยนะครับอย่างนี้ก็คือแจ่มเลยดีเลยนะครับข้อดีของ คนที่เอาไปเนาะเนี่ยครับดีเลยแบบนี้รถสีขาวมุกนะครับ หายากนะ แบบนี้บอกเลยว่าหายากนะครับ book warranty อยู่ครบทุกอย่างเลยนะครับนี่ Nissan Connect ทุกอย่างมีครบเอกสารนะครับครบพร้อมเลยแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะครับและดูโครงสร้างรถนะนี่ครับสีเท่ากัน โครงสร้างเดิมนะครับโครงสร้างเดิมประตูไม่มีแกะไม่ไขเนาะไม่ขยับเลยเห็นไหมกิ๊บกิ๊บนะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ เบาะจะสองหลังกว้างโปร่งนั่งสบายๆแบบนี้แล้วยกให้ดูนี่นะนี่ครับ เป็นไง ไม่มีน้ำท่วมแน่นอน ไม่มีจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ ตัวถัง body สีต่างๆ สภาพเดิมสวยนะครับ มีแอร์ด้านหลังให้ 2 จุดแบบนี้ แอร์ด้านหลังมีให้ 2 จุดนะครับ โอ้สวยกริบนะครับ สวยกริบเลยนะครับ จุดยึดสายบงสาย belt มีครบโครงสร้างสวยสภาพเดิมตะเข็บรอยต่อกระบะนี่ครับ ดูว่าตัดต่อไหมนี่เห็นไหมเดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ แบบนี้ได้ไปสบายใจนะครับ คุ้มค่าราคาที่จ่ายนะครับ กระจกด้านหลังก็ของเดิมจากนิสสันนะครับ ระบบไฟฟ้าแรงหมอกมีให้ครบแล้วนะครับแม็กไลเนอร์สภาพกริบสภาพเอี่ยมเลย ไฟเบรกไฟถอยทุกอย่างนะไม่แตกไม่ร้าวใช้งานได้ปกติตัวนี้เป็นตัว EL นะ เป็นตัว EL นะครับ กล้องหลังมีให้ครบนะครับ กล้องหลังมีให้ครบนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ตัว ฝาท้ายเนี่ยล็อกท้ายได้ด้วยนะครับ กันชนท้ายนะครับ นี่ของเดิมแท้ติดตั้งมาแล้วครบๆนะครับ ตัว EL นะ ผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มนะครับ คุ้มเลยนะครับแม็กไลเนอร์สภาพเอี่ยมนะครับแม็กไลเนอร์สภาพเอี่ยมนะครับ กระบะท้ายนี่ครับเดิมๆแบบนี้นะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับ ท้ายเดิมตะเข็บเดิมรอยต่อโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆนะครับซีลต่างๆก็เดิมนะครับนี่เห็นไหมเดิมๆแบบนี้นะครับซีลเดิม ท้ายเดิมนะครับรถท้ายเดิมสภาพดี คันนี้นะครับใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ช่วงล่างหนึบๆแน่นๆนะครับ นี่ช่วงลงลูกมุงลูกหมากเดิม สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ หูฉาบเป็นโครเมียมนะครับกันรอยยังไม่ใส่ให้เนาะเดี๋ยวล้างสปาขัดปุ๊บมันก็จะใหม่วิบเลยนะครับใหม่วิบวับเลย เพราะว่ารถเนี่ยยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ตัวแผ่นเพจต้องอยู่ครบแบบนี้นี่ครับ เห็นไหมแผ่นเพจต้องอยู่ครบแบบนี้ ต้องอยู่ครบแบบนี้นะครับ cruise control มีมาให้ครบแล้วนะครับสั่งงานด้วยเสียงได้มี voice record ให้ครบนะครับ push start ได้มาแล้วพร้อมๆนะครับ เสาบีสภาพเดิมหัวนองน็อตเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะครับ สวยเดิมนะครับ คุ้มค่าเลยคันนี้นะครับ ติดต่อมาหาเป้นะ บอกเลยว่าแค่ 479,000นะครับ ไมล์75,000 โลนะครับ คิดดูนะ ไมล์น้อยนะครับ 75,000 โลได้ push start มานะครับเหยียบเบรกกด push start นะครับ ครบเครื่องนะครับ ปึ๊บ นี่ครับกุญแจเป็น keyless แบบนี้นะครับ จอนะครับ Nissan Connect ก็มีให้ครบนะครับ คาเมล่าปรับดูได้เลยนะครับคาเมล่าก็มีให้นะครับ ซ้ายเป็น 3D เห็น area ชัดเจนซ้ายขวา นี่มุมมองสายตามีให้ครบ จุดที่เรามองไม่เห็นกล้องมองเห็นนะครับ แบบนี้คือบอกเลยว่าแจ่มนะครับ แจ่มเลย ให้ราสเปคราคาหลักล้านเลยนะครับ โคตรคุ้มนะครับ คุ้มเลยแบบนี้เขาเกียร์ถอยก็มีกล้องให้ครบๆนะครับนี่เห็นไหมบอกองศาการเลี้ยวให้พร้อมนะครับ บอกองศาการเลี้ยวให้พร้อมเลยแบบนี้นะครับ แจ่มเลยนะครับ เรียกว่าแจ่มนะครับ คุ้มนะครับ ได้ไปก็คุ้มนะครับ กระจกมองหลังปรับแสงออโต้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็บอกทิศด้วยทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกเห็นไหมเนี่ยครับ บอกหมดเลยครับตะวันออกเฉียงเหนือเห็นไหมเนี่ยครับ คุ้มมากนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ สภาพเดิมคุ้ม ภายในสะอาดสะอ้านไมล์แค่75,000โลนะครับไมล์น้อยนะครับได้ไมล์น้อยด้วยนะครับคันนี้เดี๋ยวเป้พาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับคันหน้าเป็นยังไงไปดูกันสดๆร้อนๆเลยนะตอนนี้นะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดซื้อกันจะได้สบายใจนะครับเดี๋ยวล้างสปาขัดสีเก็บรายละเอียดให้ไปของเหลวให้นะครับลูกค้าก็สบายใจได้เลย ส่วนตัวเครื่องนะครับ เปิดมานะนี่เครื่องนะครับ ตอนนี้ก็เปิดทุกอย่างเปิดระบบแอร์ทุกอย่างเลยให้เห็นว่าการทำงานเครื่องเต็มระบบเนี่ยเป็นยังไงนะครับเครื่องทำงานปกตินะครับเครื่องเนี่ยเดินที่ปกตินะครับ สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนการให้ดูแลให้เช็คค่าแบตให้นะครับ คันหน้าโครงสร้างนี่สภาพเดิมเห็นไหมครับ โครงสร้างเดิมไม่บิดงอไม่มีชนนะครับนี่ซีลเดิมกดดูได้นะครับนี่ของเดิมแท้จากศูนย์ เดิมๆนะครับแก้มเดิมรถสภาพเดิมนะแก้มเดิมเห็นไหมครับไม่มีแกะไม่มีขายนะครับเครื่องเดิมเดินง่ายปกตินะครับพวกเทอร์โบเนี่ยทำงานปกติเลยคานหน้าเดิมๆสภาพเดิมสวยนะครับหม้อน้ำทำงานปกติไม่มีความร้อนขึ้นใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพสวยเกรด A แบบนี้นะครับลูกค้าคนไหนซื้อไปบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวรถย้อมเราไม่ขายรถย้อมแน่นอนนะครับฝาตาปั๊มตัว เรียกว่าของมก.นิสสันนี่อยู่ครบ เห็นไหมครับกระหนวนยังเกรดยังดีเป็นใยไหมแบบนี้นะครับใยแก้วโคตรกริปนะครับของเกรดพรีเมียมเลยนะครับ ฝาเดิมเครื่องเดิมไม่มีชนนะครับสภาพสวยเกรด A แบบนี้นะครับใครสนใจนิสสันนาวาร่า 2.5 ตัว EL Calibre ปี 19 ไมล์ 75,000 โล 479,000 นะครับคุ้มนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 8,500 บาทติดต่อหาไปได้นะครับ 094 789 4848 นะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดลูกค้าคนไหนที่สนใจกระบะ4ประตูเกียร์โต้ราคาถูกออปชั่นเยอะๆครบคุ้มนะครับต้องนิสสันเท่านั้นราคาถูกลงจะป้ายแดงเป็นล้านวันนี้เหลือแค่ 479,000 โคตรคุ้มถูกไม่น้อยออปชั่นครบกล้องรอบคันนะครับประวัติศูนย์เช็คได้แบบนี้ติดต่อหาไปได้เลยเบอร์ 094 789 4848 หรือ add LINE ID มาได้เลยนะครับสภาพสวยคุ้มค่าแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันสีขาวคันนี้ตัว Calibre มีแค่นี้เท่านั้นนานๆมีมาทีนะครับดังนั้นรีบเห็นแล้วรีบทักรีบโทรนะครับบอกเลยมีเล่มพร้อมโอนนะครับพร้อมจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดวันนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ